เออ ลืมบอกไป เผื่อมันไม่เชื่อกันว่ากูเป็นตัวจริง ไม่เชื่อดูนี่แป๊บนึงอะ อ่ะเดี๋ยวไปเปรียบเทียบให้ดู ว่าชื่อ ชื่อตูเนี่ย อีชื่อเนี่ย ชื่อจริงอ่ะ อ่ะไป search ตามนี้แล้วนะ อ่ะ search ตามนี้แล้วนะจะเจอผมเนี่ย อันนี้ชื่อจริงผมนะ นี่นี่ดูข้างล่างนะชื่อจริงผม แล้วเปรียบช่องกับช่องเก่าผมนะ ช่องเก่าผมยังอยู่นะครับ อันนี้คือช่องเก่าผมนะ อ่ะ อันนี้ช่องเก่าผมนะ ไปขอมาแล้วนะ กูไม่เกี่ยวนะถ้าเกิดติดเครียดตายนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาคลิปก่อน ไอคลิปนั้นติดลิขสิทธิ์ ไอ้บักคลิปเนี่ยติดลิขสิทธิ์ <sighs> วิดีโอกูก็อ่ะ อ่ะเดี๋ยวโชว์ให้ดูว่า เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูอันที่ มันเห็นชื่อได้ก่อนนะ อะไรมันจะเห็นชื่อได้ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปหาก่อน อ่า น่าจะเป็นคลิปนี้แหละ เนี่ย มีใครมองเห็นบ้างอ่ะเดี๋ยวผมปรับแป๊บ คุณภาพมันกาก ผมรู้ครับ คุณภาพมันกาก เดี๋ยวปรับคุณภาพให้คุณมองเห็นชัดหน่อย โอ้โห อัน อัน อ่ะ อ่ะ โอเคนะ นี่เห็นชื่อไหมครับผม เห็นชื่อไหม คุณเห็นชื่อนะครับ คุณเห็นชื่อไหมเนี่ย อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ตัดไว้ออกเลย ตัดออกเลย ยังวะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ช่องจริงนะ แต่เพียงแค่เอ่อช่องเก่า อยู่นี่มันก็หายตัว คือตอนแรกผมก็นึกว่าหายแล้วอ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปลงคลิป